เวลาของเราต่างกันนะคะอืม ถ้าอันไหนรับแล้วเราก็จะรีบเอาออกให้นะคะนี่ มานะคะให้ดู ดูใบไหนไหมคะ นี่ เราจะหาของขวัญนะคะ ให้เพื่อนๆด้วยนะคะของรางวัล นี่เราชอบมากพวกสีแดงสีชมพูลืมลืมเอาไอ้นั่นน่ะ ผ้าพันคอเรามาเออ
ดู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 คุยกับลูกค้าแล้วก็คุย
พี่พี่เอ็มเจลืมเอาผ้าพันคอไมไมเคิลคอมาไมเคิลคอกันมา มาใส่ไว้ สวยทั้งนั้นนะคะไมเคิลคอเกรซโทริเบิร์ดนะคะรีบมากันนะคะ นี่เราชอบมาก เข้ามากเข้ากับเรามากนะนะคะสวย on sale จ้า แล้วเดี๋ยวทักมาทางข้อความก็ได้นะคะอันนี้ลดราคาเยอะมากค่ะ หกพันสี่ร้อย บาทค่ะเพื่อนๆ หกพันสี่ร้อย บาทเลยพวกนี้ถอดเข้าถอดออกได้นะคะ ถอดเข้าถอดออกได้ดูสิคะ จากราคาเต็มนะคะ สามร้อยห้าสิบนี่ เรายังไม่ได้รวมแท็กรวมอะไรนะคะ ยังไม่ได้รวมค่าส่งนะคะแต่เราขาย หกพันสี่ร้อย บาทเนี่ย หมื่นสามหมื่นสี่แล้วไม่ขายนะคะ เราเอามาขายเซลล์ไปเลยค่ะ หกพันสี่ร้อย บาทนะคะ ราคานี้พร้อมส่งพร้อมเคลียร์ภาษีนะคะเพื่อนๆใบรับประกันป้ายราคาอยู่ครบค่ะทำไมต้องเป็นแบรนด์เนมเนาะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ทั้งหมดค่ะ ทำไมต้องเป็นแบรนด์เนมเนาะ สวยแล้วมุนมากๆเลยถอดเข้าถอดออกได้หมดเลย สวยสวยสวยงานสวย on sale นะคะ สวย on sale on sale สุดๆเลยจ้า on sale on sale เราซื้อมาเลย ซื้อมาไลฟ์ที่ร้านเลยเพราะว่า ถ้าไปซื้อมาไลฟ์ที่บ้านเลยเปิดช็อปที่บ้านเลยเพราะว่าถ้าเรานะคะ ถ้าเราไลฟ์ที่ที่ร้านนะคะบางทีซื้อไม่ทัน แล้วราคาอาจจะไม่ลดเท่านี้ราคาอาจจะไม่โปรโมชั่นเท่านี้เพราะมันจะมีค่างานช็อปงานอะไรด้วยเนาะอย่างแล้วเราก็เลยเนี่ยเขาส่งลิงก์มาคอยรีบรีบคว้าตามลิงก์นะคะ เรารีบคว้าตามลิงก์เลย ติดต่อมานะคะลองชมดูนะคะชมกันดูนะคะ ยินดีบริการค่ะ อืม ทักกันเข้ามานะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะ สวย on sale แบรนด์เนม Tunny Shop ค่ะ ทักทางข้อความก็ได้นะคะ เพจ Facebook นะคะ อืม Tunny Shop in ยู เอส เอ ทุกแบรนด์ทุกราคาเลยค่ะ สวย on sale จ้า <laughs> งานสวย on sale นะจ๊ะ อืม นี่นะคะ ต้องรีบนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าใช่ค่ะ มันเป็นโค้ชเป็นอะไร เป็น Michael Kors มีมาเรื่อยๆ แต่ราคานี่สิคะ ราคาไม่รอเรานะคะ อ่า ราคาโปรโมชั่นนี้ไม่รอเราเลยค่ะ <laughs> เราก็เลยต้องรีบค่ะ รีบซื้อมา รีบมาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอดูใบไหนก็ได้นะคะ อืม รอบนี้เรามีกิฟต์มีของขวัญให้เพื่อนๆนะคะ เนี่ย อ่า ของขนของขวัญของฝากของที่ระลึกก็ได้นะคะ ของฉลองต่างๆจ้า ก็ได้หมดนะคะ มานะจ๊ะ อืม นี่ใบไหนเราขายแล้วเราก็ต้องรีบเอาออกนะคะ เพราะไม่งั้นนะคะ อ่า เพื่อนๆจะอยากได้อีกมัน อื้อหือ นะคะ สวยงามมากค่ะ นี่